สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับ เอาตามคำเรียกร้องครับก็คือ เอาพิมพ์ท้าวเวสสุวรรณขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกมาให้ชมกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น ผมอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดมากเพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าผมก็ไม่ใช่สาย ตรงของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเหมือนกันนะครับความรู้ผมก็มีน้อยนะครับแต่ว่า องค์นี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นเนื้อผงโขลกนะครับ ขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกก็จะเป็นยุคต้นๆหน่อย เรียกยุคต้นไหม เนื้อผงโขลกน่าจะยุคต้นนะครับของท่านถ้าหากว่าถูกผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับก็ เป็นเนื้อผงโขลกแล้วกันครับเป็นเนื้อผงโขลกของท่านนะครับ ถามว่า ในคลิปก่อนเนี่ยที่เป็น ของพระอาจารย์สุพจน์เนี่ยครับเราผมเคยบอกว่าวิธีการดูของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูเลยนี่ นะครับ องค์ซ้ายมือเนี่ยของพระอาจารย์สุพจน์นะครับองค์นี้นะองค์นี้นี่ที่เขย่าอยู่เนี่ยนะครับเป็นของพระอาจารย์สุพจน์องค์ที่เขย่าอยู่นี่เป็นขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ จะเห็นว่า เนื้อหามวลสารเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องของ วิธีการทำนะครับวิธีการทำก็ยิ่งต่างกันเข้าไปใหญ่นะครับเห็นไหมครับด้านหลัง ของพระอาจารย์สุพจน์เนี่ยจะเป็นเป็นไม้กระดานนะ นี่ครับ ด้านซ้ายนี่ของพระอาจารย์สุพจน์นะ จะเหมือนว่าเป็น เหมือนหลังเทกับไม้กระดานเนี่ยครับทางด้านขวาในเนื้อจะดูแบบเป็นผงโขลกครับเป็นเนื้อรวมผสมนะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อแบบดู ด้านซ้ายดูแน่นด้านขวาดูฟูนะครับวิธีการทำก็ต่างกันนะครับเป็นเทแบบไม้กระดานแล้วก็ ด้านข้างการเทก็จะ แตกต่างกันนะครับ ให้ดูทุกมิติเลยนะ <laughs> จะมีใครให้ได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ องค์ที่อยู่ในถุงเป็นของพระอาจารย์สุพจน์นะครับจะเห็นว่ามีเทปล่อยและมีการตกแต่งพิมพ์นะครับส่วน เนื้อผงโขลกของหลวงปู่ดู่ก็จะเป็นการ กดพิมพ์แบบ ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่าเชื่อว่า น่าจะมีการนำพิมพ์จากของสำนัก อื่นมาล้อนะครับซึ่ง ทั้งของพระอาจารย์สุพจน์ นะครับวัดสุทัศน์แล้วก็หลวงปู่ดู่วัดสะแกก็มักจะนิยมเอา พระของที่อื่นมากดเป็นต้นแบบนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกเนี่ยเคยได้ยินมีคนเล่าให้ฟังว่า พระของท่านเนี่ยถ้าใครอยากได้พิมพ์ไหนก็พิมพ์มากดนะครับแล้วก็ เทแล้วก็ถวายหลวงปู่ ให้หลวงปู่ปลุกเสกนะครับเคยได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะครับจริงเท็จประการใดใครรู้นี่ ขอข้อมูลเพิ่มเติมไว้ในข้อความหน่อยนะครับเผื่อท่านใดผ่านมาจะได้แวะมาดูนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงโขลกนะครับ วิธีการดูเมื่อกี้ผมบอกคร่าวๆไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ยาวนานมากนะครับ นี่ครับ โอ้นี่น่าสวยเนาะ นี่ถือว่าสวยเลยนะครับ พิมพ์ของหลวงปู่ดู่ก็จะมีพิมพ์ แปลกๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบางองค์ก็ผมไม่คิดว่าจะมีก็มีนะครับอย่างผมเคยเจอ พิมพ์ พระพิฆเนศนะครับวัดสุทัศน์ก็เคยเจอนะครับ สำหรับองค์นี้จะเห็นว่าด้านข้างนี่จะเริ่มแบบ พิมพ์จะตื้นไปแล้วเพราะว่าเหมือนกับเป็นการกดพิมพ์ถอดพิมพ์มาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเนื้อหามวลสารก็จะเป็นเนื้อหาแบบเนื้อผงโขลกขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกเลยนะครับ เนื้อผงโขลกถามว่าดูยังไงก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็คือ ตามตำนานก็เล่ากันมาว่าเนื้อผงโขลกของท่านก็จะผสมมวลสารต่างๆมากมายนะครับ ก็เลยเนื้อก็จะแบบดูไม่เข้ากันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แต่ถ้าใครแบบว่าเคย เคย เขาเรียกอะไรเก็บสะสมพระของท่านเนี่ยเห็นด้านหลังก็จะก็จะพอทราบได้ว่าเป็นน่าจะเป็นขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ เนี่ยครับเนื้อมวลสารก็จะแบบด้วยความที่ท่านผสมหลายเนื้อมวลสารที่ท่านเก็บสะสมไว้ทำไว้ เข้าด้วยกันนะครับเนื้อก็เลยจะมีแบบหลายโซนหลายรูปแบบลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ จัดเป็นพระที่หายากนะครับเพราะว่า หลวงปู่ดู่วัดสะแกท่าน ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่แบบว่า เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ยัง พิมพ์รูปลักษณ์ออกมาเป็นพิมพ์ท่านท้าวเวสสุวรรณซึ่งเชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจนะครับป้องกันภูตผีปีศาจทั้งหมดทั้งมวลมนต์ดำคุณไสยป้องกันได้หมดนะครับแล้วก็ ยังเชื่อว่า คาถาท่านก็เป็น หนึ่งในอาวุธที่ ที่แบบยิ่งใหญ่ของโลก นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ท่านท้าวจตุโลกบาลแล้วก็ที่ดูแลเกี่ยวกับ โลกมนุษย์นะครับแล้วก็ท่านก็ยังเชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ก็คือหมายถึงว่าดูแลทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลในโลกนะครับดังนั้นเนี่ยการบูชา องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณก็เลยมีคติเชื่อกันเรื่องของการ การภูตผีวิญญาณมนต์ดำคุณไสยแก้ดวงตกแก้สิ่งอัปมงคลต่างๆให้หายสิ้นไปนะครับแล้วก็รวมถึงการ ที่อ่า เรียกอะไรนะครับเป็น ครับช่วยให้ทรัพย์สินเจริญรุ่งเรืองนะครับเพราะว่าเชื่อว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น ท่านเป็นผู้ดูแลเรื่อง เรื่องเขาเรียกอะไรทรัพย์สินในโลกมนุษย์นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยพิมพ์นี้ก็เลยเป็นพิมพ์ที่มีมูลค่าสูงอีกพิมพ์หนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็อยากบันทึกไว้แล้วก็ ทำคลิปส่องพระพลิกให้ดูนะครับว่าเพื่อให้ทุกท่านได้ ใช้ดูเป็นแบบบันทึก หน้าหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหากท่านใดชอบใจก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ